พ่นเสร็จแล้วก็ ล้างระบบ น้ำนะฮะไม่ให้ปุ๋ยค้างอยู่ในระบบนะฮะ จะได้เก็บนี่นะครับ วิถีเกษตรนะครับผม บายน้ำส้มซิ่งนะฮะโดยใช้โดรนพ่นอ่า ปุ๋ยทางใบนะครับวันนี้เอายูเรียแล้วก็ฮอร์โมนมา ให้ข้าวนะฮะมันจะเหลืองตรงนี้แล้วก็ตรงนู้นนะครับผมคือตรง